ต้อนรับเข้าสู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตไปอีกแล้วนะ ก็ต้องขอไล่เรียงเรื่องราวกันอีกสักนิดหน่อยนะครับสำหรับในส่วนของ Terra Rebel แล้วก็ตัว TFL หรือว่า Terra นะครับ Form Lab นะที่กำลังจะทำการแยกตัวเองออกมาจากกันเนาะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็มีวาทะเรื่องนี้เกิดขึ้นมาทำให้ในส่วนของชุมชนหลายๆ คนก็เกิดความกังวลนะครับในส่วนของว่า Terra Rebel เนี่ยจะมีความสามารถพอนะครับที่จะแยกตัวออกมาได้หรอ เพราะว่าต้องยอมรับความจริงในส่วนนี้ว่า Terra Rebel นั้นมีความสามารถหรือว่าประสบการณ์น้อยกว่าในส่วนของ TFL นั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดนับในส่วนของ TFL เนี่ยที่อยู่กับ Terra มาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยประสบการณ์ความเก่าและวิธีการแก้ปัญหาการตัดสินใจของเขาค่อนข้างที่จะ เรียกว่าเป็นมืออาชีพมากกว่า และในส่วนของ Terraform Labs นั่นเองก็เคยเกิดการที่ Luna หรือ Terra เคยเกิดถูกโจมตีมาแล้วถึงหลายครั้งประมาณ 3 ครั้งใหญ่ ๆ ที่อาจจะทำให้ Terra เนี่ยล่มสลายเหมือนครั้งนี้ก็ได้ แต่ครั้งนั้นเขาสามารถยืนหยัดมาได้ แต่ในครั้งนี้ที่โดนโจมตีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเนื่องจากสถานการณ์หลาย ๆ อย่างโควิดเอยสงครามเอย การโจมตีจากในส่วนของ ที่เขาคาดการไว้คือในส่วนของแซมเอยของ อาราเมนดาเอยแล้วก็ในส่วนของดาวเอยอย่างเงี้ยครับก็ ตรงนั้นเลยทำให้ในส่วนของ Luna หลุด peg ลงมาเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องก่อนนั้นแต่ว่าในส่วนของ TFL เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการรับมือเรื่องนี้มากกว่า แล้วก็ในส่วนของความสามารถความรู้ความสามารถของเขาก็ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วในการที่ทำให้เหรียญมันโตขนาดนี้ แล้วก็อยู่มาได้ขนาดนี้เนาะแล้วก็มีโปรเจกต์แล้วก็สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่ขนาด CZ ยังมาซื้อตัวในส่วนของนักพัฒนาออกไปอยู่ในส่วนของตัวเองเอาไปทำ DApp หรือว่าพัฒนาโปรเจกต์ของตัวเองเนาะก็เป็นตัวพิสูจน์หนึ่งว่า เขาก็มีดีของเขาเหมือนกันนะโดยนะครับ หลังจากนั้นไม่นานครับเมื่อประมาณวัน 2-3 วันก่อนเนาะประมาณวันที่ 8 นะ ก็เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ TFL ได้เปลี่ยนจุดสิ้นสุดสำหรับ Luna Classic กลับไปเป็นโครงสร้างพื้นฐานของตัวเอง หวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นเนาะก็ มีหลายคนแล้วก็ที่เขาอยากจะให้มันแยกออกมาเนาะเพราะว่าชุมชนหลายคนเขาก็ไม่ค่อยมั่นใจในส่วนของ TFL อาจจะมีคดีอะไรอันทำให้มันล่าช้า แต่บางคนเขาก็ยังกังวลในส่วนของความสามารถของ Terra Rebel อยู่นั่นเองครับ ก็ Terra Station กำลังทำงานบน TFL ในส่วนของ Endpoint อีกครั้งครับรีทวิตเพื่อบอกต่อ อันนี้ก็เป็นในส่วนของคุณ Crazy เนาะเขาบอกกับตัวที่ผมพูดเมื่อกี้แหละก็ยังออกมาไม่ได้เนาะก็ยังต้องพึ่งในส่วนของ TFL อยู่นั่นเองครับ และในส่วนของ Crypto King หรือว่าเป็นนักพัฒนาอีกคนหนึ่งในส่วนของชุมชนเนาะเขาก็บอกว่าสิ่งสำคัญคือเราทุกคนยอมรับนะครับในส่วนของการรวมตัวของ Luna Classic แล้วก็ Luna 2.0 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขาจะนะครับรวมพลังกันและกลายเป็นชิปblue chip นะครับคริปโตอันดับหนึ่งถัดจาก USTC เนาะซึ่งสิ่งนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยนะ แทนที่ อาจจะแยกตัวออกมาแล้วไม่ถูกขี้หน้ากันสู้นะครับ พัฒนาไปด้วยกันพร้อมๆกันอาจจะดีกว่านะ แต่อาจจะ มี station หรือว่ามีในส่วนของกระเป๋าเป็นของตัวเอง แต่ว่าการพัฒนาก็คืออยู่รวมกันมีการโอนถ่ายย้ายข้อมูลอะไรแบบนี้อยู่ด้วยกันแบบนั้นมันจะค่อนข้างที่จะเรียกว่า soft มากกว่าถึงแม้จะอาจจะมีคดีของดูคอนหรืออะไรหลังจากนี้เข้ามาบ้างอาจจะไม่กระทบเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดแยกออกมาเลยเนี่ยการที่จะให้กลับเข้าไปให้ในส่วนของ TFL เขาช่วยเหลือเนี่ยก็มีคนบอกว่าต้องกราบเท้าเข้ามานะคือแบบว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเรากำลังพัฒนางานของเราอยู่กำลังพัฒนาโปรเจกต์ของเราอยู่จู่ๆคุณเกิดปัญหา คุณก็ต้องจ่ายเงินที่มันสมเหตุสมผลนะที่เราจะให้เราทิ้งในส่วนของเราไปช่วยคุณ หรือนะครับการที่เราอยากจะเอาเหรียญของคุณกลับเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเงินพอสมควร หรือการที่เราจะไปช่วยคุณเนี่ยมันก็ต้องรอให้ของเราเสร็จก่อนอะไรก็ได้แล้วคุณอยู่ทีหลังอะไรแบบนี้ซึ่งผมก็เห็นในส่วนของความล่าช้าตรงนั้นนะถ้าเกิดว่าทีมของเราหรือว่าในส่วนของ Luna Classic เนี่ยมีนักพัฒนาที่ยังไม่เก่งมากพอหรือว่ายังมีประสบการณ์พอเวลาที่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยอาจจะลำบากก็ได้เนาะซึ่งถ้าเกิดแยกออกมาแล้วอาจจะต้องทำงานด้วยกันควบคู่ไปด้วยกันอย่าง Crypto King อย่างคุณเครซี่อย่าง Luna Sea Down เงี้ยที่เขาอยากให้มันเป็นแบบนั้นก็ถือว่าผมคิดว่าก็เป็นไอเดียที่ไม่เลวนะ และมันก็จะมาตรงกับในส่วนนี้ครับในส่วนของพนักงานของ Terraform Lab กล่าวว่า Terra Classic นะครับสามารถเพลิดเพลินกับประโยชน์หลักจาก TFL Independent นะหรือว่า ในส่วนของการที่เขาจะแยกตัวออกไปหรือว่าอะไรมันก็จะมีอิสระหรือว่าจะมีได้รับประโยชน์อะไรพวกนี้มากขึ้นนะเดี๋ยวผมจะเล่าในส่วนของรายละเอียดกันให้ฟังนะครับ โดยในส่วนของคุณ Jared นะครับเจ้าหน้าที่ของ Terraform Lab ซึ่งได้รับเป็นตัวกลางในการเจรจาแล้วก็พูดคุยระหว่างตัว TFL แล้วก็ชุมชนของ Luna Classic เนาะยืนยันว่าเครือข่าย Terra Classic จะได้รับประโยชน์อย่างมากจากการเป็นอิสระจาก TFL เนาะในวันนี้ในส่วนของคุณ Crazy ผู้ที่มีอิทธิพลในส่วนของ Luna Classic เนาะได้แชร์ข้อความในส่วนของ Discord จากคุณ Jared เนาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเขาเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็เป็นในส่วนของส่วนกลางที่คอยประสานงานอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อที่จะให้2ค่ายเนี่ยหรือว่า2ส่วนนี้เขาคุยกันนะเวลาที่มันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆมาเองครับโดยในขณะที่นะครับเขาได้สรุปว่า TFL วางแผนที่จะทำงานร่วมกันกับกลุ่มพัฒนานะเพื่อนะจัดการกับความท้าทายที่สมาชิกต้องเผชิญอยู่ในส่วนของ Terra Station อย่างไรเนาะซึ่งนะครับเขาก็ได้บอกว่าเมื่อถึงเวลาที่ชุมชนสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวของตัวเองตามโครงสร้างพื้นฐานแล้วนะครับ ส่วนเขาก็จะทำการปล่อยมือนะครับให้ชุมชนของ Luna เนี่ยเขาพยายามจะสื่อให้ชุมชนได้เดินไปด้วยตัวเองนะและเครื่องมือของ TFL ยินดีที่จะนะครับมีบทบาทสนับสนุนนะครับที่แข่งขันน้อยลงแล้วคือเข้มแข็งน้อยลงก็คือจะที่ Luna Classic เนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็จะแยกตัวออกไปเป็นอิสระเนาะซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้มันก็จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะแยกออกมาเลยอย่างที่ชุมชนจะให้แยกออกมาเฮ้ยไม่เอาแล้วคือไม่ไว้ใจ TFL กลัวคดีขององค์กรคือกลัวจะตกม้าตายเอานะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนคุณคริปโตคิงคุณเครซี่คุณลาซิดาวคือบอกว่าแยกออกมาก็แยกออกมานะแต่ว่าอยากให้ไปด้วยกันก่อนให้เขาเป็นพี่เลี้ยงให้เขาเป็นแบบเป็นโค้ชคอยสนับสนุนไปนะอย่าออกมาเป็น โลดโผนเหมือน Rebel ที่แบบอยากจะออกมาอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเองยังไม่มีความสามารถพอแบบนั้นคือมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันล้มลงมาแล้วคือเงินทุนนะตรงเข้าใจนะครับว่าผู้ที่จะเข้ามาสนับสนุนหรือว่าในส่วนของโปรเจกต์ต่างๆนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนนะเขาไม่ได้เข้ามาลงทุนสุ่มสี่สุ่มห้านะเขาก็ต้องดูด้วยว่า คุณภาพของพนักงานหรือว่าคุณภาพของผู้พัฒนาเนี่ยจะเอาเงินของเขาไปลงแล้วรอดไหมซึ่งเขาก็ต้องมองดูเฮ้ยคุณไม่มีประสบการณ์คุณก็มีไฟอยู่นะคุณแบบก็ยังไม่เคยผ่านเรื่องร้ายๆมาคุณเพิ่งเคยเจอแต่เรื่องร้ายๆตอนนี้ที่เหรียญมันล่มสลายแล้วคุณกลับมา ฟื้นฟูมันแต่คุณยังไม่เคยเจอแรงกดดันอาจจะแบบเขาอาจจะยังไม่มั่นใจก็ได้อันนี้ผมเห็นในส่วนนี้นะก็เลยอยากให้ที่มันไปด้วยกันก่อนสักระยะหนึ่งพอเราเริ่มเดินที่ขาแข็งแล้วก็ค่อยออกมาแบบนั้นก็ได้ซึ่งมันก็ไม่เสียหายนะสำหรับผมคิดว่าแบบนั้น โดยคุณ Jared ก็บอกว่ามีประโยชน์อย่างมากต่อชุมชนคลาสสิกนะสำหรับการเป็นอิสระจาก TFL ในนะครับ infra นะผู้ใช้ UI และเครื่องมือคุณจริตเขียน เมื่อประมาณเวลาดังกล่าวเนาะก็ โดยที่นะครับมีโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้วก็คุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เท่าเทียมกันกับ TFL เขายินดีที่จะออกจากนะครับการสนับสนุนโดยตรงเนาะก็เหมือนกับว่าอยากจะให้มันแข็งแกร่งแล้วออกมาอย่างนั้นโดยเฉพาะในส่วนของตัว Rebel ที่ จะ แยกตัวเองออกมาแบบอิสระแบบนั้นเลยก็ชุมชนหลายคนเขาก็ยังไม่มั่นใจนะก็ยังไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น โดยในขณะเดียวกันนะครับเป็นข้อสังเกตว่าคุณ Jared ยังปล่อยให้ TFL นะครับกำลังแบ่งปันข้อมูลให้กับ Terra Rebel All Node แล้วก็ในส่วนของ Terra Theota ซึ่งกำลังทำงานนะครับเพื่อสร้าง solution นะครับ โครงสร้างพื้นฐานสำหรับการแก้ไขและเกี่ยวกับการเดิมพันการถอนเงินนอกจากนี้คุณ Jared ยังเน้นย้ำว่าตามที่ชี้แจงพวกเขานะจะให้โคลนของ Terra Station เวอร์ชันปัจจุบันแก่ผู้ใช้แทนที่จะเลิกสนับสนุน Luna Classic เมื่อ Terra เปลี่ยนไปใช้ในส่วนของ Interchain Station เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอ่านแบบนี้แล้วค่อนข้างมั่นใจในเมื่อเขายังที่จะ support อยู่บ้างนะไม่ใช่แบบว่าอยากจะแยกตัวนักใช่ไหมโอเคอยากจะไปใช่ไหมอยากจะเอาใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมแบบตัดหางไปวัดอะไรแบบนั้นโอ้โหรู้สึกหนาวหนาวสั่นพอสมควรนะเพราะว่าเขาก็ได้บอกแล้วว่าที่จริงแล้วมันสามารถพัฒนาได้นะ Luna Classic แต่จะต้องแบ่งเงินมาให้เขาประมาณ 150,000 ดอลลาร์นะซึ่งสามารถทำได้เสร็จภายใน2อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเลยแต่ถ้าเกิดไม่มีเงินก็ต้องรอจังหวะที่มันมีเงินก็ค่อยๆทำไปมันก็จะนานแต่ถ้าเกิดว่าสามารถตัดตรงนั้นมาให้เขาได้ เอาผู้พัฒนาลงมาไปจ้างคนที่เขาเก่งออกมาแล้วมาระดมกันจบภายใน2อาทิตย์1เดือนเลยแต่ว่าชุมชนเขาก็ยังไม่อยากให้เนาะแต่บางคนเขาอยากให้สำหรับผมแล้วคือเอาไปเถอะนะยังไงเหรียญมันก็ลงมาแล้วจะลงไปอีกสักนิดหน่อยมันก็ไม่เป็นไรคือเอาไปก่อนแล้วพัฒนาจบปุ๊บแยกออกมาเป็นในส่วนของกระเป๋าของเองแบบชัดเจนอะไรแบบนั้นก็ถือว่าคุ้มค่าพอสมควรนะไม่ต้องมานั่งลีลาสิ่งที่มันเป็นข้อเสียสำหรับในส่วนของ Decentralized อีกอย่างหนึ่งคือมันจะต้องรอ คิดในส่วนของ proposal ข้อเสนอใช่ไหมก็ต้องมาตั้งข้อเสนอจะต้องมารอผลการโหวตรอผลโหวตจากชุมชนเสร็จปุ๊บก็ต้องรอเอามาใช้มันก็จะช้า แต่ว่ามันก็คือมันก็ได้จากชุมชนจริง เพราะอันนั้นมันก็ต้องแบบได้อย่างเสียอย่างครับ มันก็เป็น decentralized แล้วก็แลกมาความช้านั่นเองเนาะอันนี้ก็ต้องยอมรับไปตรงนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นคลิปชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารในเรื่องของคริปโตเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย